หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ ผู้ที่นับถือหลวงปู่ทวดเชื่อว่าท่านเป็นพระอริยสงฆ์ผู้น่าเลื่อมใสศรัทธา มีเรื่องราวอภินิหารที่เล่าสืบต่อกันมานานกว่า 400 ปี จนกลายเป็นที่มาของคำว่า หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิต ท่านได้ขออาศัยเรือสำเภาเพื่อเดินทางไปยังกรุงศรีอยุธยา แต่ระหว่างทางเกิดพายุลมมรสุมทำให้เรือสำเภาต้องจอดพักที่เกาะแห่งหนึ่ง จนน้ำดื่มหมด ลูกเรือต่างพากันคิดว่าตั้งแต่เดินเรือมาไม่เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อน แต่เมื่อได้รับพระสงฆ์รูปนี้ขึ้นเรือ ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนลำบาก จึงคิดวางแผนปล่อยหลวงปู่ทวดไว้ที่เกาะ ทว่าท่านได้แสดงอภินิหารด้วยการจุ่มเท้าซ้ายลงในน้ำทะเล ปรากฏว่าน้ำบริเวณนั้นกลายเป็นน้ำจืดที่สามารถดื่มกินได้ทำให้เจ้าของเรือต้องขอขมาท่าน และนิมนต์ท่านขึ้นเรือเพื่อเดินทางไปยังกรุงศรีอยุธยาต่อ ในขณะที่บางตำนานก็เล่าว่ามีโจรสลัดจับท่านขึ้นเรือเพื่อหวังลองดี แต่เรือกลับแล่นต่อไปไม่ได้ลอยอยู่กลางทะเลหลายวันจนน้ำดื่มหมด ท่านจึงจุ่มเท้าซ้ายลงในทะเลทำให้น้ำทะเลบริเวณที่ท่านจุ่มเท้าลงไป กลายเป็นน้ำจืดให้ดื่มกินเหล่าโจรจึงเกิดความศรัทธากราบไหว้ขอขมานำท่านกลับมาส่ง เมื่อประชาชนรู้ข่าวก็พากันเลื่อมใสท่าน นับตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีความเชื่อด้วยว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์แห่งวัดเจดีย์ตำบลฉลองอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวดที่รักษาสัจจะวาจาในการดูแลรักษาวัดเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนา และนี่คือเรื่องราวของหลวงปู่ทวด ที่ผู้คนนั้นต่างเคารพนับถือครับ